เหนื่อยง่ายใจสั่น ไม่มีแรงอ่อนเพลีย ใช่โลหิตจางไหม มาดูกันค่ะว่าเกิดจากสาเหตุอะไร รักษาอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะ มาพูดคุยถึงเรื่องของโลหิตจางหรือเลือดจางนะคะ เป็นภาวะซีดค่ะ ที่เกิดจากเม็ดเลือดแดงในร่างกายเรามันลดน้อยต่ำลงนั่นเองนะคะ ซึ่งในเม็ดเลือดแดงนะคะ จะมีฮีโมโกลบินค่ะ จะช่วยลำเลียงออกซิเจนนะคะ จากปอดไปสู่เนื้อเยื่อไปอยู่เซลล์ต่างๆ ในร่างกายเราเพื่อใช้เป็นพลังงานต่อไปนะคะ คนที่มีเม็ดเลือดแดงน้อยลงก็จะทำให้ขนส่งหรือลำเลียงออกซิเจนเนี่ยได้ลดลงนะคะทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้น พอหัวใจทำงานหนักขึ้น เราก็จะมีเหนื่อยง่ายค่ะ อ่อนเพลียซีดไม่สดชื่น ไม่มีแรงนะคะ มาดูอาการของภาวะโลหิตจางหรือภาวะซีดค่ะ ซึ่งอาการก็จะแบ่งตามสาเหตุนะคะ เพราะว่าสาเหตุก็มีหลายสาเหตุเดี๋ยวมาคุยกันค่ะ อาการก็จะมีแบบไม่รุนแรง จนถึงรุนแรงมาก หรือบางคนก็ถ้าเป็นไม่เยอะก็ไม่มีอาการอะไรก็ได้ แต่มีภาวะซีดนะคะ เนื่องจากเม็ดเลือดแดงลดลงนะคะ หัวใจเลยต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อให้ร่างกายทำงานต่อไปได้ หัวใจทำงานหนักมากขึ้น ก็จะทำให้เราเหนื่อยอ่อนเพลียใจสั่น ซีดไม่สดชื่น ไม่มีแรง มีมือเท้าเย็น มีใจสั่นง่าย ๆนะคะ ผิวหนังเนี่ยจะซีดจะเหลือง บางคนนะคะ เวลาดูที่เปลือกตานะคะ ให้เปิดเปลือกตาดูอย่างนี้นะ ดูภาวะซีดดูเบื้องต้นนะคะ ก็จะเห็นเปลือกตาล่างเนี่ยค่ะ ซีดเลยนะคะ ส่วนมากคนที่เม็ดเลือดแดงปกติเนี่ยมันจะเป็นสีชมพูหรือสีแดงๆนะคะ แต่ถ้าคนที่มีภาวะซีดพอดูเปลือกตาล่างนะคะ มันจะซีดเป็นสีแบบเหลืองๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือดูภาวะซีดเบื้องต้นนะ นอกจากนี้ก็ยังมีอาการใจสั่นได้ง่ายค่ะ เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวหัวใจวายได้ด้วยนะคะ จากการที่หัวใจทำงานหนักเกินไปค่ะ มาดูสาเหตุของภาวะโลหิตจางนะคะ ภาวะโลหิตจางก็จะมีหลายสาเหตุนะคะ มาดูสาเหตุหลักก่อนแล้วค่อยพูดรายละเอียดกันนะคะ สาเหตุแรกคือการเสียเลือดค่ะ อาจจะเสียแบบเฉียบพลันหรือเสียแบบเรื้อรังนะคะ สาเหตุที่2คือมีการสร้างเม็ดเลือดแดงน้อยลงลดลงนะคะ และสาเหตุที่3คือมีการทำลายของเม็ดเลือดแดงนั่นเองค่ะ มาดูอันแรกก่อนค่ะ สาเหตุของการเสียเลือดเฉียบพลันนะคะ เช่น มีอุบัติเหตุ มีการผ่าตัด หรือมีการตกเลือดหลังคลอด หรือมีการแท้งบุตร พวกนี้ก็จะทำให้มีการเสียเลือดเฉียบพลันนะคะ ถ้าเป็นเสียเลือดเรื้อรังนะ เช่น เป็นโรคริดสีดวงทวาร ก็จะทำให้มีเสียเลือดนะคะ หรือไม่ก็เป็นประจำเดือนที่เป็นเยอะๆ แล้วก็เป็นออกทุกครั้ง ก็จะทำให้เหนื่อยไปเลยนะคะ หรือบางคนก็มีพยาธิปากขอนะคะ จะทำให้ขาดธาตุเหล็ก พวกนี้ก็คือทำให้มีภาวะโลหิตจางได้ค่ะ สาเหตุหลักอันที่2ที่เกิดจากการสร้างเม็ดเลือดแดงได้ลดลงนะคะ อันแรกที่พบบ่อยที่สุดก็คือการขาดสารอาหารนะคะ ก็คือได้รับอาหารไม่เพียงพอ โดยเฉพาะการขาดธาตุเหล็กนะคะ ขาดวิตามิน B12 ขาดกรดโฟลิก ซึ่งสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรับประทานอาหารให้เพียงพอนะคะ ให้สารอาหารให้ครบนะคะ สาเหตุต่อมาคือการขาดฮอร์โมนค่ะ ฮอร์โมนที่สร้างจากไขกระดูกนะคะ ชื่ออิริโทโปอิตีนนะคะ ซึ่งฮอร์โมนนี้จะกระตุ้นให้ไขกระดูกนะสร้างเม็ดเลือดแดงผลิตเม็ดเลือดแดงขึ้นมานะคะ ถ้าฮอร์โมนนี้ลดต่ำลงเม็ดเลือดแดงก็ลดลงค่ะ สาเหตุต่อมานะคะ คือคนที่เป็นโรคเรื้อรังค่ะ จะทำให้มีการทำลายไขกระดูกมากขึ้น หรือทำให้สร้างเม็ดเลือดแดงได้ลดลงค่ะ ไตวายเรื้อรังหรือโรครูมาตอยด์พวกนี้ก็จะเป็นสาเหตุให้มีภาวะซีดได้ค่ะ สาเหตุอีกอันนึงนะคะ คือหญิงตั้งครรภ์ค่ะ จะมีภาวะซีดได้ง่าย โดยเฉพาะ 6 เดือนแรกนะคะ ก็จะทำให้สร้างเม็ดเลือดแดงได้น้อยลง ขาดธาตุเหล็กและกรดโฟลิกนั่นเองค่ะ สาเหตุอีกอันนึงที่ทำให้สร้างเม็ดเลือดแดงได้น้อยลงคือโรคของไขกระดูกค่ะ เช่น ไขกระดูกฝ่อ มะเร็งของไขกระดูก มีการติดเชื้อในไขกระดูกนะคะ ก็จะทำให้สร้างเม็ดเลือดแดงได้น้อยลง เม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้น เกิดภาวะซีดได้ง่าย มีการติดเชื้อได้ง่ายค่ะ สาเหตุหลักอันสุดท้ายคือการทำลายเม็ดเลือดแดงเพิ่มขึ้นนะคะ เช่นนะคะ คนที่เป็นทาลัสซีเมียหรือม้ามโต ก็จะทำให้มีการทำลายเม็ดเลือดแดงผิดปกติ จะเกิดภาวะซีด คนที่เป็นทาลัสซีเมียนะคะ สังเกตดูนะคะจะซีดๆเหลืองๆตลอดเลยนะคะ อันนี้คือมีการทำลายเม็ดเลือดแดงผิดปกติค่ะทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ ป่วยง่ายค่ะ มีการติดเชื้อได้ง่ายด้วยนะคะ มีการทำลายเม็ดเลือดแดงเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะทำให้สุขภาพแย่ลงนะคะ มาดูการรักษาค่ะ ให้รักษาตามสาเหตุเลยนะคะ ถ้าเกิดจากขาดสารอาหารหรือได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ก็ให้รับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็ก มีกรดโฟลิก มีวิตามิน B12 นะคะ นอกจากนี้นะคะ วิตามินซียังช่วยดูดซึมธาตุเหล็กด้วยนะคะ ซึ่งอาหารที่ควรรับประทานอาจจะเป็นพวกเครื่องในสัตว์นะคะ อาหารทะเล ผักใบสีเขียวเข้ม ไข่นม ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ การรักษาข้อที่2ค่ะ บางคนก็ใช้วิธีการรับประทานยาหรือฮอร์โมนนะคะ เช่นในคนที่ป่วย มีการติดเชื้อก็ต้องรับประทานยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อนะคะ เพื่อรักษาอาการป่วยนะคะ ก็เมื่อร่างกายกลับมาเป็นปกติ ก็จะผลิตเม็ดเลือดแดงได้ตามปกตินะคะ ข้อที่2สำหรับคนที่เป็นประจำเดือนผิดปกติ ก็ต้องรับประทานฮอร์โมน เพื่อปรับสมดุลให้ร่างกายปกติ ให้ประจำเดือนมาปกติไม่ออกเยอะเกินไปนะคะ คนที่3ค่ะ ถ้าซีดจากภาวะไตวายหรือขาดฮอร์โมนอิริโทโปรเอตินนะคะ ก็ต้องฉีดฮอร์โมนตัวนี้เข้าไปนะคะ ก็จะทำให้มีการผลิตหรือสร้างไขกระดูกได้ดีขึ้นนะคะ การรักษาข้อที่3ค่ะเป็นการเปลี่ยนถ่ายเลือดนะคะ หรือการให้เลือดนั่นเองค่ะ ถ้าบางคนซีดเยอะๆนะคะ แบบภาวะซีดรุนแรงเลยค่ะ ฮีโมโกลบินลดต่ำลงเหลือก็ต่ำกว่า8อย่างเงี้ยค่ะ หรือฮีมาโตคริตลดต่ำลง หมอก็จะพิจารณาให้เลือดนะคะ พอให้เลือดไปร่างกายก็จะสดชื่นขึ้นมีแรงขึ้นนะคะ เม็ดเลือดแดงก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ การรักษาข้อต่อมาคือการผ่าตัดค่ะ เช่นในรายที่ม้ามโตค่ะ ก็มีการทำลายเม็ดเลือดแดงผิดปกติในม้ามนะคะ ก็ต้องผ่าตัดทิ้งนะคะ มาดูภาวะแทรกซ้อนนะคะ เนื่องจากเม็ดเลือดแดงลดลงการลำเลียงออกซิเจนไม่ดี ก็จะทำให้มีการเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียนะคะ นอกจากนี้ยังจะพบว่าแผลจะหายช้า เป็นภาวะหัวใจวาย หัวใจสั่น หัวใจเต้นช้าผิดปกติ หัวใจเต้นเร็วกว่าผิดปกติ หัวใจล้มเหลวได้ค่ะ สำหรับการป้องกันนะคะ ถ้าขาดสารอาหารก็จะต้องรับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็ก มีวิตามินเสริมก็ได้ค่ะ รับประทานวิตามินเสริม อาจจะเป็นพวก FBC นะคะ โฟลิกแอซิดนะคะ อันนี้คือรับประทานได้ ก็จะเพิ่มเม็ดเลือดหรือวิตามินรวมต่างๆ ก็สามารถช่วยให้ร่างกายผลิตเม็ดเลือดแดงได้เพิ่มขึ้นนะคะ หายเหนื่อยหายอ่อนเพลียด้วยค่ะ รับประทานอาหารที่มีสารอาหารให้ครบถ้วนนะคะ สำหรับผู้สูงอายุกับผู้ที่กินมังสวิรัติก็ควรตรวจสุขภาพด้วยนะคะ อาจจะมีภาวะโลหิตจางได้ค่ะ หญิงตั้งครรภ์ก็ขณะตั้งครรภ์ก็รับประทาน อาหารที่มีธาตุเหล็กหรือกรดโฟลิกด้วยนะคะ จะได้ป้องกันการขาดธาตุเหล็กค่ะ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเราเองนะคะ จากละม่อมกล้าหาญพยาบาลหลานย่าโม พยาบาลเวชปฏิบัติครอบครัวปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหิดล คลินิกเขาพญาปราบ ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สวัสดีค่ะ